สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม 2565 นี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางความคิดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยชาวราศีสิงห์อาจจะมีคนที่มีการเตรียมเงิน มีการเตรียมความพร้อมที่จะเอาเงินไปลงทุน ไปทำธุรกิจ ไปเล่นหุ้น หรือว่าเอาไปสร้างอนาคตของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้าน หรือว่าถ้ามีแฟนก็อาจจะคิดถึงเรื่องของการแต่งงาน หรือว่าเป็นชีวิตอนาคตคู่ก็เป็นไปได้นะคะ คือเหมือนกับว่าคุณมีการเตรียมความพร้อมกับช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ แล้วก็กำลังจะเตรียมลงมือทำหรือว่าเตรียมพร้อมที่จะเสียเงินไปกับสิ่งที่คุณวางแผนมาตั้งนานแล้วอะต่อมาค่ะ ตำแหน่งของฮีนาก็คือความหายนะความไม่ดีไม่งามนะคะ ก็ปรากฏไพ่เกี่ยวกับเรื่องของ เป็นงานมงคลสมรส หรือว่าเป็นไพ่ตัวแทนเกี่ยวกับกิ่งทองใบหยกนะคะ ในเรื่องของ ความสัมพันธ์สำหรับกรณีคนที่มีแฟน ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะได้เจอกับคนที่เรียกว่าเหมาะสมกันดูคู่แบบยืนอยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ดูแบบเข้ากันได้ด้วยดีมากๆเลย แต่ว่าในภาพฝันอะไรต่างๆนานาที่เราแบบฝันเอาไว้ร่วมกันเนี่ย ถ้าคุณไม่บอกเจตนารมณ์ของคุณตรงๆ อย่างเช่น ในอนาคตอยากจะอยู่ด้วยนะ อยากจะลงหลักปักฐานด้วยนะ อยากจะซื้อคอนโด อยากจะแต่งงานกับคุณนะ คือถ้าไม่พูดกันเป็นแบบเป็นรูปธรรมชัดเจนเนี่ยบอกเลยว่าเขาก็มิอาจจะตรัสรู้มุมมองความคิดของคุณได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องพูด อาจจะต้องเล่า อาจจะต้องบอก มันถึงจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวอยู่ในจุดที่เราต้องการได้นะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของ เป็นเรื่องของท่านั่งก็คือเกณฑ์การใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ไม่ได้หมดเงินไปกับเรื่องของเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันอาจจะหมดไปกับเรื่องของการวางแผนในอนาคตอีกเช่นเดียวกัน เช่น อยากจะซื้อที่ดิน หรืออยากจะซื้อบ้าน หรืออยากจะแต่งงาน เก็บเงินแต่งงานอะไรประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเก็บเงินเพื่อไปท่องเที่ยวสิ้นปีนี้ต้นปีหน้าประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปีตาก็คือเรื่องของหัวหน้าในที่ทำงานของเรานะคะ ช่วงนี้เขาแบบเป็นไรก็ไม่รู้กดขี่คุณจังเลยนะคะ บีบบังคับคุณจังเลย กดดันคุณจังเลยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ เริ่มจะไม่ทนแล้วนะอะไรเงี้ย คือมันอาจจะมีเรื่องของปัญหาสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่สร้างความอึดอัด สร้างความอัดอั้นตันใจให้กับคุณในจังหวะเวลานี้ค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตาก็คือเรื่องของ ผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะช่วงระยะเวลานี้จะมีคนที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับพวกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังแล้วก็ทำให้เราค่อนข้างจะเป็นกังวลกับเขามากๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปโดยธรรมชาติหรือเป็นไปตามวัยก็ตามนะต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะก็เป็นเรื่องของการเริ่มก่อร่างสร้างตัวบางคนเนี่ยอาจจะคิดอยากซื้อที่ดินซื้อคอนโดหรือว่าคิดสร้างบ้านสร้างคอนโดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะก็สามารถที่จะวางแผนแล้วก็ประสบความสำเร็จกับเรื่องราวเหล่านี้นะต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชฌิมาความพอประมาณปานกลางหรือสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณนะช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็มีเรื่องที่เรียกได้ว่าตัวตนคุณนะคุณเก่งคุณเป็นคนที่มีความสามารถคุณสามารถทำอะไรได้ประสบความสำเร็จด้วยตัวเองอันนี้คือเรื่องจริงยอมรับแต่บางทีเนี่ย แบบนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะคะคือถึงแม้ว่าเราจะเก่งมากมายแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบมีความมั่นใจในตัวเองมากซะจนไม่เปิดใจรับมุมมองความคิดเห็นของคนรอบข้างมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เขาต้องการอยากจะบอกเปิดใจยินยอมรับฟังมุมมองความคิดของผู้อื่นเพื่อเอามาประกอบการตัดสินใจสู่เส้นทางของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามแล้วจะทำให้คุณเนี่ยไปได้ในทิศทางที่ดีอย่างถึงที่สุดค่ะต่อมาค่ะบรรทัดที่2ไพ่ใบแรกตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัติช่วงระยะเวลานี้เนี่ย มีเกณฑ์เกี่ยวกับพวกเรื่องของการที่จะถูกทรยศ ถูกหักหลังเจอคนไม่ดีเจอคนไม่จริงใจเจอคนไม่จริงจังเข้ามาพัวพันเข้ามาแบบตีซีตีสนิทกับเราในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะดังนั้นเนี่ยก็ดูให้ดีๆไม่ใช่คนทุกคนที่คุณสามารถจะไว้วางใจได้ต่อมาตำแหน่งของกดุมภะเรื่องของเกณฑ์การเงินนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่า ก็พอมีนะก็ happy นะก็ลงตัวก็ไปได้เรื่อยๆก็ดีเบอร์ไหนล่ะก็ดีถึงขนาดที่ว่าก็วางแผนอนาคตเอาไว้แล้วแล้วดีถึงเรื่องอะไรอีกก็ดีถึงขั้นว่าเดินทางไปเที่ยวได้ happy มีความสุขอะไรเงี้ยสามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างสบายใจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะต่อมาตำแหน่งของสหชาคือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เพื่อนที่ลงมือทำอะไรร่วมกันหรือว่ามีในเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยจะช่วยเกื้อหนุน support ซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีมากยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณแบบมีเพื่อนที่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันคุณมีปัญหากับเรื่องของการเรียนเขาก็จะช่วยติวหรือว่าจะช่วยทำให้คุณเนี่ยเข้าใจในรายวิชาที่คุณแบบมีปัญหาได้หรือแม้กระทั่งแบบเจอเพื่อนในวัยทำงานแล้วคิดอยากจะทำธุรกิจร่วมกันก็สามารถที่จะเป็นแรงผลักดัน support สนับสนุนเกื้อหนุนซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุคือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะช่วงนี้เนี่ย ใช้คำว่าคนบางคนในชีวิตเนี่ยเขาอาจจะมีการปรากฏตัวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณแบบมีความสุขใจเรียกได้ว่าแบบมีสุขก็ร่วมเสพอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่คุณมีความทุกข์ใจเนี่ยคุณอาจจะไปตั้งความหวังได้ที่เป็นพี่น้องเป็นครอบครัวของเรามากกว่านะคะหรือว่าจะมีพึ่งพิงเป็นญาติพี่น้องของเรานั่นเองนะแล้วก็เป็นภาพไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการลงเรือลำเดียวกันแน่นอนว่าไม่มีใครทอดทิ้งใครและทุกคนก็ยังคงจะร่วมฝ่าฟันไปกับคุณไม่ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ใดๆก็ตามนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะก็คือเรื่องของลูก สำหรับท่านใดก็ตามแต่ที่คาดหวังเกี่ยวกับเกณฑ์การจะมีบุตรบอกเลยว่า มันก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่นะถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์ของความคาดหวังได้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีลูกหลานอยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าตัวตนของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีน้ำใจมากเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นหรือว่าถ้าเป็นวัยเด็กเบบีมากๆเขาก็อาจจะเป็นคนที่เรียนรู้การแบบแชร์มีของเล่นแบ่งเพื่อนเล่นมีของกินแบ่งเพื่อนกินอะไรประมาณนี้นะคะเรารับรู้แล้วมันก็รู้สึกว่าอุ๊ยการที่เป็นคุณพ่อแม่คนเนี่ยคือเราจะรู้เลยว่าแม้กระทั่งว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยเราก็รู้สึก happy แล้วก็มีความสุขที่ลูกของเราเป็นเด็กที่น่ารักมากๆแบบนี้ ต่อมาค่ะตำแหน่งของอริคู่ศัตรูคู่อาฆาตนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเกี่ยวกับคนที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยอมมองว่า มันเป็นเรื่องลักษณะของคนที่เคยบาดหมางกัน เคยมีปัญหากันเคยทะเลาะกัน แล้วอยู่ดีๆกลับมาขอคืนดี แล้วกลายเป็นว่าไอ้ดีนะดีจริงหรือเปล่ามาขอคืนดีเนี่ยหวังผลประโยชน์หรือหวังอะไรซัมติงบางอย่างจากเราหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องประเมินกันต่อไปอาจจะเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้สึกแบบ เคลือบแคลงระแวงสงสัยถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะรับไมตรีในการที่เขากลับมาขอโทษขอโพยขอคืนดีในครั้งนี้นะคะก็ต้องลองให้โอกาสเขาดูนะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตานีก็คือเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่ มีคู่ก่อนเลยก็แล้วกันนะคะช่วงนี้เนี่ย เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วก็ตัวของเขาเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แสดง รูปแบบความสัมพันธ์รักในเชิงแบบรักนะคิดถึงนะแบบแววหวานอะไรเงี้ยคือจะไม่ใช่เขาเท่าไหร่นะคะแต่ว่าโดยเชิงพฤติกรรมเนี่ยเขาก็จะเป็นสาย support คอยช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะคือเรียกได้ว่าหันไปก็จะมีเขาอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลานั่นเองส่วนคนที่โสดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนอายุแก่กว่าหรือว่าอายุมากกว่าเจอป่านั่นเองนะคะในช่วงนี้นะคะก็ต้องลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองก็แล้วกันว่าเราชอบแบบนี้หรือเปล่า <laughs> นะต่อมาค่ะบรรทัดที่3ไพ่ใบแรกนะคะตำแหน่งมรณะนั่นก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้นะคะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับพวก งูรัดตัวแบบเป็นเรื่องของภาระงานตำแหน่งแบบความรับผิดชอบอะไรที่มันเยอะเรื่องหลายสิ่งหลายประเด็นมากงานก็ต้องทำ เที่ยวก็ต้องเที่ยว ดูแลแม่ก็ต้องดูแลคือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นภาระที่คุณต้องแบกรับเอาไว้หมดเลยนะคะดังนั้นก็หาเวลาว่างพักผ่อนกับตัวเองบ้างนะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภาก็คือเรื่องของคุณงามความดีนะคะณจุดนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกตัวเองเนี่ยห่อเหี่ยวในจิตใจรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเจอมรสุมชีวิตเจอทางตันในชีวิตหาทางออกทางไปอื่นๆไม่ได้แต่ในจังหวะเวลาตอนนี้เนี่ยในเดือนสิงหาคมในประมาณปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณจะเริ่มได้เจอกับเส้นทางชีวิตที่มันดีขึ้นเป็นช่วงเวลาของฟ้าเปิดเป็นช่วงเวลาของโอกาสชีวิตที่เรียกได้ว่า มันจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนอ่ะดังนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ต้องให้กำลังใจกับตัวเองให้มากๆนะคะ ต่อมาตำแหน่งของการงานกัมมะนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันเหมือนกับที่ผ่านมาคุณปฏิบัติตัวเองอย่างไรคุณทำตัวเองมาแบบไหนมันก็จะส่งผลทำให้ช่วงเวลานี้เนี่ยมันได้แบบนั้นเลยเช่นถ้าที่ผ่านมาเรามีความพยายามมากเลย เรามีความทุ่มเทกายทุ่มเทใจทำงานด้วยความรักด้วยความแบบ เหมือนสุดพลังสุด steam กับมันอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องโอกาสที่ดีความก้าวหน้าที่ดีความเจริญรุ่งเรืองที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานปรากฏเห็นอย่างเด่นชัดมากๆเลยค่ะต่อมาตำแหน่งของลาภะเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะมีคนที่วางแผนตระเตรียมว่าเฮ้ยหนทางใหม่ชีวิตใหม่ลู่ทางใหม่ๆหรือแม้กระทั่งเราจะทำในสิ่งเดิมๆให้มันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองคือเป็นเรื่องของการวางแผนแล้วก็ต่อยอดอีกแล้วนะคะเดือนนี้เนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยคือมีใจฮึบสู้เกี่ยวกับการเป็นนักวางแผนเก่งมากๆเลยค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะคือเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระมัดระวังนะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์และจิตใจแล้วก็แอบเกี่ยวเนื่องกับพวกแบบความหมดใจหมดไฟกับบางช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะและ2ตำแหน่งสุดท้ายค่ะเป็นตำแหน่งของบริวารลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองหรือดูแลของตัวเราเองนะคะบริวารช่วงนี้ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับกรณีของบริวารเพศเดียวกันส่วนบริวารที่เป็นเพศตรงกันข้ามอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีมุมมองความคิดทัศนคติที่ขัดแย้งดังนั้นการทำงานที่จะค่อนข้างราบรื่นมากกว่าหรือว่ามีความสนิทชิดเชื้อมีความแบบสนิทสนมกันได้ประหนึ่งเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันมากกว่าก็จะเป็นบริวารเพศเดียวกันนั่นเองนะคะโอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม 2565 นี้นะคะ